สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะอยู่ท้ายตรงนี้ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นเดือนที่เจ็ดของปีแล้วนะครับ หรือเป็นเดือนที่สองของช่วงกลางปีด้วยเนาะ ทีนี้ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภดูได้จากชาร์ตด้านล่างนะครับ ผมทำให้แล้ว ส่วนจุดกำเนิดตนุสีแดงนะครับ คือราศีพฤษภอยู่ที่ตรงนี้นั่นเอง ทีนี้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด สี่ดวงนะครับ กลางๆไม่มากไม่น้อยจนเกินไปซึ่งมีดาวมฤตยู ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพุธย้ายราศีนั่นเอง ทีนี้มีนัยยะสำคัญคือดาวพุธย้ายราศีสองรอบนะครับ เรามาทำความเข้าใจกับดาวพุธก่อนนิดนึงนะครับ ดาวพุธเนี่ยตอนแรกเดินเสิร์ชเนี่ย ถามว่าทำไมต้องต้องพูดถึงดาวพุธ แล้วก็พูดก่อน เพราะเนื่องจากว่ามันสำคัญกับคนเรา ถ้าเราไม่เข้าใจดาวพุธเนี่ยจะแก้ปัญหายากครับ ไม่ได้ด้วย เพราะเนื่องจากว่าดาวพุธมีอำนาจของการ คือเขาเรียกว่าเหล็กพริกขี้หนูนะครับ ถ้าคือเป็นดาวเล็กๆแต่รุนแรงง่ายเนี่ย แต่ตามจริงเขาเป็นดาวที่พูดถึงการเอาตัวรอด อืม บอกไว้เลย คือโหราศาสตร์ไทยไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เล็งเห็นตรงจุดนี้ แล้วก็วิชาโหราศาสตร์ไทยอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าดาวพุธเนี่ยเล็กพริกขี้หนูนะ ส่วนตัวผมก็เห็นว่าจริง ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำไหลลื่นเอาตัวรอดได้ อย่างที่เคยบอกไปว่าอยู่ภาชนะไหนเขาเป็นรูปทรงนั้น ใส่สีอะไรเขาก็เป็นสีนั้น ดังนั้นเนี่ยเขากลืนได้หมดนะครับ เขาเป็นได้หมดทุกอย่าง อยู่ใกล้ใครเป็นคนนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงการเอาตัวรอด อ่า นะครับ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับดาวเกตที่เป็นนกสองหัวครับ เนี่ยเขาจะเล็งกันด้วยนะ อืม แหลเก่งนะครับ ไม่ได้ด่าใครนะ แต่หมายความว่ามันหมายถึงการพูดการเจรจานั่นเอง ทีนี้นัยยะของดาวพุธเนี่ยมีสี่ประเภทประเภทแรกคือเดินปกติ คือให้ประโยชน์ ให้คุณ การวางแผน การรอบคอบ การ เขาเรียกว่ามีความรู้เยอะ เพราะเนื่องจากชอบสังเกต ขี้สังเกตนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบเอาตัวรอดได้เพราะว่าวางแผนล่วงหน้านะครับ มีสติ นี่คือข้อดีที่สุดเป็นดาวสุภเคราะห์เดินปกติ ทีนี้จะมีประเภทแบบอีกสามประเภท ประเภทที่แบบนิ่ง มน มนคือนิ่ง นิ่งอยู่กับที่ ไม่ให้คุณและไม่โทษ อันนี้จะไม่ค่อยพยากรณ์ส่วนอีกสองประเภทที่เป็นดาวบาปประเคราะห์นะครับ ก็ดาวพุธเป็นดาวบาปประเคราะห์ไปแล้วนะครับ อันนี้คือสุภเคราะห์ แต่นี้เป็นบาปประเคราะห์ บาปประเคราะห์เพราะอะไร เพราะเดินเร็วกว่าปกติ จึงทำให้เกิดผลที่ผิดปกติไปนะครับ จึงเป็นพุธบาปประเคราะห์ หมายความว่า ไปในคือเดินหน้าไปเรื่อยโดยไม่หันกลับมามองว่ามันผิดพลาดอะไรบ้างอ่าแบบประเภทที่แบบว่ามั่นนะครับพวกมั่นสุดท้ายตายน้ำตื้นตกมาตายนะครับเป็นประเภทนั้นเพราะเนื่องจากว่ามีสตินะ เขาถึงมั่นใจไงแต่ไม่รอบคอบครับ ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าทุกอย่างก็มักมีปัญหาตกหล่นพอตกหล่นก็ลุกลามใหญ่โตแล้วก็พังในที่สุดนะครับแปลว่า คืออย่างน้อยดึงดูดอุปสรรคมามากมายนะครับก็แปลว่าต้องแก้แล้วแก้อีกอยู่นั่นน่ะนะครับจนกว่าจะมีสติและวางแผนนะครับ การมีสติเป็นเรื่องที่ดีแต่จงจำไว้ว่ามันไม่ครอบคลุมครับเพราะคุณจะต้อง ทำหลายรอบอืมการไม่มีสติคือพังการมีสติแต่ไม่รอบคอบแปลว่าต้องทำหลายรอบแต่ถ้ามีสติแล้ววางแผนล่วงหน้าอันเนี้ยรอดโอเค เราต้องเข้าใจก่อนนะครับมันละเอียดอ่อนนะ คือผมเพิ่งมาเขาเรียกอะไร มาทำความเข้าใจมาเข้าใจกับหลักพวกนี้ครับ จากการเอ่อพยากรณ์เรื่อยๆนี่แหละ ไม่ได้มาจากครูบาอาจารย์ใดๆนะครับคือได้จากการตกผลึกของตัวผมเองเพราะเนื่องจากว่า ถ้าเราคิดไม่ซับซ้อนตั้งแต่แรกเนี่ยปัญหาจะเกิด เหมือนกับที่บอกว่า มีสติแต่ไม่รอบคอบ มันหมายถึงต้อง คือการสติก็คือจดจ่อก็คือโฟกัสอันนี้เป็นเรื่องที่ดีแต่การโฟกัสไม่ได้แปลว่ามันจะถูกทางไงถูกไหมแต่การวางแผนต่างหากที่จะเข้าใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ดวงดาวเราเราเราต้องทำความเข้าใจคือเมื่อกี้ make sense อยู่เป็นเรื่องของความ make sense แต่คราวนี้เรามาเริ่มพูดถึงเรื่องหลักการของวิชาโหราศาสตร์ผนึกเข้าไปเพิ่มเพื่อให้มันแบบตอบโจทย์มากให้มันตรงทีนี้ พอเรามาเข้าใจการโคจรของดวงดาวปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่ากรรม กรรมของมนุษย์เนี่ยมันมันก็จะมีผลต่อต่อเนื่องจาก mindset เมื่อกี้แล้วนะครับก็หมายถึงว่าต้องวางมีการสติและวางแผนเนี่ยคือ mindset ดังนั้นเนี่ย ผลของมันเนี่ยจะต้องเกิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น ดาวพุธเนี่ย อืม ยังไงดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ่าอันนี้ ดาวอังคารตกเรือนวินาศ อังคารแปลว่าการกระทำ ตกเรือนวินาศแปลว่าทำแล้วไม่สำเร็จ คำว่าทำผิดทิศผิดทางหันหันหัวเรือผิดทางแปลว่าอะไร แปลว่าคุณ อืมรู้ว่าเป็นเหวก็ทำนี่ครับเหมือนไพ่เดอะฟูอะ ที่แบบว่าเป็นตัวตลกเดินเดินถือของแล้วมีหมาเห่าอยู่ข้างหลังก็ไม่ฟังนั่นแหละจะเดินตกผาแล้วนะนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นหมายความว่าอะไร คืออะไรที่ชอบทำหมดเพราะอะไรมันมาจากดาวการงานดาวราหูมาจากเดินกรรมะการงานการกระทำและปัจจุบันกรรมแปลว่าคุณกำลังหลงทางเพราะว่าราหูกรรมวินาศเนี่ยตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานเพราะมันเกิดผลผลนั้นคือการแสดงผลแล้วแต่เหตุมันคืออะไรครับ เห็นไหมเราต้องโยงเหตุให้ให้ได้นะเนี่ยผมจะแปลสองชั้นเหตุมันคือ คุณกำลังลุ่มหลงบางอย่างผิด ไปผิดทางวินาศคือจบสิ้นแปลว่าผิดแน่นอนรู้เลยตั้งแต่แรกว่าทำไปปุ๊บมันพังทันทีทำไปแล้ว แต่มันอาจจะดีเรื่อยๆนะครับดีแรกๆแต่พอทำไปเสร็จปุ๊บมันไม่ใช่ครับสุดท้ายคุณต้องเลิกคุณต้องพังคุณต้องเปลี่ยนเห็นไหมครับเรารู้เลยเนี่ย คือเราแอดคือผมเนี่ย advance ในการคำพยากรณ์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลยนะเออจากก็ไม่ได้ครูบาอาจารย์อีกก็ได้จากตัวเองแสดงว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ประเภทว่าแบบคิดต่อยอดได้ตัวเองเพราะผมดูตัวเขาเรียกอะไร มีผมหาความรู้ทุกวันนะครับแล้วก็รู้ดวงตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยก็เลยไปจับจุดได้บางอย่างก็เลยทำให้ตัวเองอ๋อมีการผมจะเป็นคนที่เวลาอธิบายจะอธิบายเยอะมากนะครับเหมือนดาวพุธเล็งดาวเกตเนี่ยพูดเยอะพูดมากบางคนถ้าอยากฟังแต่คำพยากรณ์ไม่ได้หรอก เพราะผมไม่มีให้แต่ผมจะมีแบบหลักสอนอะไรพูดเข้าไปแล้วก็หลักฐานเยอะแยะมากมายซึ่งไปค้นมาไม่ได้มานั่งเทียนพูดด้วยอืมทุกอย่างจะมีเหตุและผลรองรับเสมอทีนี้ เมื่อมันผิดทาง แล้วคุณก็จะทำด้วยแล้วทำมันก็ผิดไง อังคารในภพวินาศเนี่ย คือบอกไว้เลยนะผมได้อังคารราหูเนี่ยอยู่ในเรือน วินาศในบัตรประชาชนแต่ไม่ใช่ในโหราศาสตร์ไทย มันหมายความว่าอะไรหมายความว่า เป็นจริงๆด้วย อังคารคือการกระทำที่ล้มเหลวไม่มีวันสำเร็จ อ่าแต่ถ้าเรารู้เราแก้ได้แต่ถ้าไม่รู้จะพังตลอดเวลาดาวราหูคือลุ่มหลงแล้วลุ่มหลงในทางที่ผิดครับ ผิดในที่ไม่ได้แปลว่า อบายมุขหรือสิ่งที่มันไม่ดีนะแต่หมายความว่าอย่างเช่น เอ่อเขาบอกซ้ายเราไปขวาเพราะเราเป็นคนดื้อเออเรารู้ตัวคนราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนดื้อผมเนี่ยเป็นคนเกิดราศีพฤษภแต่ไม่ใช่ลัคนาอ่าจึงเป็นคนที่ดื้อมีหลักการของตัวเองแต่การดื้อในจุดเนี้ยถ้าเราคิด คิดต่างไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจด้วยว่า ถ้าไปผิดทางคือเหว ก็คือผิดพลาดก็คือจบคือทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จวนอยู่ในอ่างเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ยเราต้องยอมรับตัวเองด้วย อย่าคือหลายคนอ่ะชอบฟังแต่ของสวยหรูอวยเข้าไป อวยแล้วเป็นไงวนอยู่ในอ่าง ผมเป็นคนหนึ่งบอกเลยว่าไม่ผมจะไม่เป็นแบบนั้นผมจะไม่ฟังแต่สิ่งที่ดีเพราะการฟังที่ดีก็ดีแต่ผมบอกใครใครพูดปิดไม่ดูเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราอืมมันดูแล้วมันขัดขัดกับตัวอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนที่ตรงด้วยครับ ก็คืออันไหนที่โกหกต่อให้มันแบบดีต่อใจเรานะก็ไม่ฟังหรอกอืม ทีนี้ดาวราหูในเรือนวินาศเนี่ยลุ่มหลงผิดทางอังคารทำอีกต่างหากก็กลับเป็นคู่หลงผิดไงครับอังคารราหูคือคู่หลงผิด คู่ลุ่มหลงด้วยหลงแล้วมันจึงทำผิดนะครับประมาณนี้ด้วยหลักการของตัวเองแต่การที่มีหลักการของตัวเองไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจด้วยว่า mindset ของเราต้องเข้าใจว่า มันถูกทางหรือเปล่าเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นความรู้ พฤหัสเป็นความรู้หมายถึงอะไรมีความรู้มีการเรียนมีการศึกษาแล้วเกิดลาภเกิดผลแปลว่าทำถูกทางเห็นไหมครับแค่วางแผนเออไม่ใช่ขอโทษแค่เรียนรู้ก่อนที่จะทำลงไปมันก็จะลุ่มหลงไปถูกทางพอมันถูกทางปุ๊บมันทำขยันอังคารเนี่ยเป็นเกษตรขยันครับ มันจะต้านวินาศได้เลยแปลว่าต่อให้มันจะอยู่ในเรือนที่เสียยังไงมันก็สำเร็จได้มันแปลว่า สำเร็จจากอะไรที่อยู่เบื้องหลังก็คือความรู้ครับอืมเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันมันแปลเปลี่ยนได้หมดเลยเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงกรรมตัวเองได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวบางคนบอกว่า ก็เพราะว่าเรามีกรรมแบบนี้ใช่ไหมเราถึงเป็นแบบนี้จริงแต่ไม่ใช่ทั้งหมด กรรมที่เราเกิดมาในพื้นดวงชะตามันแก้ได้เพราะไม่งั้นเราจะรู้วิชาโหราศาสตร์ทำไมคุณอย่าลืมนะครับวิชาโหราศาสตร์มีไว้เพื่อแก้ไม่ใช่มีไว้เพื่อพยากรณ์ให้คุณสนุกเพราะว่าการสนุกแก้ไม่ได้ครับ จำไว้เลยว่ารวยแล้วไปฟังคำพยากรณ์เอาเล่นๆก็ได้ครับแต่ถ้ายังไม่รวยคุณอย่าเพิ่งฟังอันที่มันแบบสวยหรูเพราะว่า ชีวิตเราคือชีวิตจริงไม่ใช่ไม่ใช่ความฝัน อย่ามโนนะครับมโนไม่ได้วิชานี้อย่ามโนแล้วนักพยากรณ์หลายคนเนี่ยก็อืม ไร้ซึ่งจรรยาบรรณ พูดกันซะยังกับเป็นนิทานเหมือนกับ อันนี้ขอพูดเลยนะคือแตงโมครับ คือเอามาแบบเล่นกันเป็นอืมเละเป็นโจ๊กละนะครับคือแตงโมดารานะครับที่ที่เสียชีวิตตกเรือเนี่ยอืม ที่อ่ามีนิยายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะอืมนั่นแหละมันไม่ใช่ไม่ควรจะจริงอยู่ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงแต่หลักฐานยังบอกยังบอกไม่ได้จึงไม่ควรเอามาพูดเล่นเป็นนิทานนะครับอืม เราควรเอาความจริงเขาพูดเพราะมันไม่จบและอย่างหนึ่งผู้เสียหายเนี่ยแตงโมเนี่ยอือเละเป็นโจ๊กเลยนะครับ คือต่อให้ไม่ใช่คนบนเรือแต่คนเราก็ใส่สี ใส่สีตีไข่นานาเนาะก็ก็คือพูดง่ายว่าอืมวิญญาณเขาจะสงบได้ยังไงหลายคนก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่อันนี้ต้องขออภัยที่พาดพิงถึงเขาเนาะแต่ว่าเราก็หวังดีกับเขาจริงๆนะอืมที่โอเคจบเนาะอันนี้ราศีพฤษภเนี่ยพิเศษมากเลยนะพูดนอกเรื่องมากเลยโอเคทีนี้เรามาดูดาวมฤตยูนะครับจะย้ายราศีดวงแรกแต่ถึงนอกเรื่องแต่เป็นสิ่งที่เป็นตัวคุณแน่นอนไม่ใช่เรื่องนอกเรื่องที่แบบเบี่ยงประเด็นแหไปอย่างอื่นนะครับเพราะคุณต้องรู้พวกนี้ถ้าคุณอยากแก้กรรมจริงๆ กรรมมันแก้ยากบอกเลยครับ ไม่ใช่กรรมแก้ง่ายๆนะ อย่างเช่นบอกให้คุณ วางแผนล่วงหน้า ตัวผมเองเนี่ยยังยากมากเลยเนี่ยขนาดพูดออกมาได้ยังยังทำยากเลยการวางแผนล่วงหน้าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีมาก่อนคนที่ไม่รู้มาก่อนหรือคนที่ไม่ถนัดมาก่อน คนประเภทบางประเภทเนี่ยโอ้โหวางแผนทุกอย่างก่อนทำอันเนี้ยคือเป็นคนที่โชคดีแต่คนที่อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบวางแผนเพราะเวลาวางแผนปุ๊บจะนอกแผนเสมอคือแบบมัน มันหลุดแผนนะครับแต่ผมเป็นคนที่ คิดไว้ก่อนล่วงหน้าเฉยๆแต่ว่าไม่วางครับมันจะไม่สตริกเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เป็นตามแผนอยู่ดีเหมือนกับเอ่อเขียนสคริปต์แต่สุดท้ายทำไมผมไม่อ่านสคริปต์ แล้วไม่ตัดต่อด้วยเพราะผมเป็นคนที่แบบถ้ามีสคริปต์จะนอกสคริปต์อยู่ดียังไงก็คือมันมันพูดไม่ออกมันมันไม่เป็นตัวเองอ่าก็เลยแบบว่าโอเคไม่มีนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นนิจเนาะก็คือหมายความว่า ไม่ชอบตำราไม่ชอบกฎระเบียบไม่ชอบที่มันเป็น pattern นะครับเพราะเรา เราอยู่สุดท้ายเราก็นอกลอกออกมาอยู่ดีเนาะประมาณนี้ ดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่เจ็ดกรกฎาคมหกห้า เจ็ดเดือนเจ็ดย้ายเจ็ดปีอาถรรพ์มาแล้วนะครับ ทับตัวตนถามว่าคนพฤษภจะดีขึ้นหรือแย่ลงดีขึ้นครับยินดีด้วย ดาวมฤตยูในเดือนวินาศไม่ดีเลยอืม มีมาปรึกษาส่วนตัวก็มีนะครับบอกว่าเอออาจารย์ผมเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะโอเคเลยในช่วง หกเจ็ด ปีมานี้ผมว่าอ๋อมฤตยูเข้าแน่นอนคือเขาพูดมาปุ๊บผมจับได้เลยว่า คุณโดนมฤตยูเล่นงานแล้วล่ะในเรือนวินาศเขาว่าจริงอาจารย์ หกเจ็ด ปีจริงๆอืมใช่ นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นตรงจุดนั้นนะครับทีนี้ วินาศหมายถึงอะไร สิ้นสุด พังทลาย จบแล้วก็หมายถึงแต่ถ้าทางดีคือการปล่อยวางนะครับคือพูดง่ายๆว่าออกบวชได้เลยนะอืมแล้วก็อีกประเภทหนึ่งครับคือไม่เอาอะไรเลยนะวินาศ คือดาวมฤตยูในเรือนวินาศเนี่ยมันพลิกผันแบบฉันมีทุกอย่างแล้วหรือฉันสูญเสียทุกอย่างแล้วจึงแบบไม่เอาอะไรเลยแล้วคนพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ คนที่ยอมแพ้ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ที่เป็นคนยอมแพ้ง่ายคืออย่างนี้คนราศีพฤษภไม่ใช่ว่าเป็นคนขี้แพ้นะแต่ชอบยอมแพ้เออเพราะว่า หมายถึงว่าแบบอ่ะจบจบเถอะ ฉันยอมตัดฉันยอมเจ็บนี้ครับเพื่อให้มันจบอ่าเป็นคนเสียสละเพราะเป็นคนโลกสวยนะครับก็บอกไปแล้วว่าคนละคือคือบางคนอาจจะบอกว่าแทงใจดำมากเลยว่าแบบ โอ้อาจารย์คือแบบเหมือน ปรามาสคนพฤษภมากเลยว่าแบบเป็นคนเอออะไรแบบนี้ครับคือโลกสวยอ่ะคือบางคนไม่ชอบนะว่าแบบมาด่าฉันโลกสวยหรือเปล่าไม่ใช่ คือคุณต้องเข้าใจว่าอันนี้คือหลักแล้วก็หมายถึงโดยรวม คนพฤษภกับคนตุลเนี่ยครับคนวันศุกร์เนี่ยจะเป็นคนโลกสวย หมายความว่าเป็นคนชอบอะไรสวยงามเป็นคนชอบอยู่กับความสวยเป็นคนชอบอยู่กับความ เอ่อ จะว่าเพ้อฝันนิดๆก็ได้ก็เพราะว่าชอบความสวยงามชอบอันที่มัน จะลงใจชอบอันที่มันแบบของหอมเนี่ยจริงไหมคุณชอบของหอมๆชอบตัวหอมๆทำตัวหอมๆเนี่ยพี่ผมก็เกิดราศีตุลเออลัคนาตุลเนี่ย เป็นคนที่แบบฉีดน้ำหอมตลอดนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบน้ำหอมเพราะว่าเป็นคนภูมิแพ้ไม่ชอบกลิ่นน้ำหอม คืออะไรที่หอมเกินไปก็ไม่ชอบ แต่ถ้าเอามาอ่อนๆเนี่ยได้แต่ถ้าเป็นเคมีนี่อืมคันจมูกทันทีนะครับไม่เอาประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ชอบฉีดน้ำหอม แต่ชอบน้ำมันหอมระเหยอืมเอออันนี้ ชอบเพราะมันเป็นธรรมชาติครับทีนี้เอ่อ พฤษภจึงเป็นคนที่แบบชอบของหอมของสวยงาม ชอบอะไรที่มันสุนทรีชอบเสียงดนตรี ชอบอะไรที่มัน จรรโลงอ่ะเออดังนั้นเนี่ย ก็เขาเรียกว่าโลกสวยนั่นแหละครับอย่าปฏิเสธเลยเนาะประมาณนี้ไม่ได้ด่าใครนะแต่หมายความว่าคุณเป็นประเภทนั้น ทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ยอ่าขอโทษนะดาวมฤตยูเข้าเรือนศุกร์เนี่ยตนุก็จะพลิกผันเรื่องตัวเองจะงงง กงกงกับตัวเองไปเจ็ดปีเลยครับเบลอๆนะครับแบงแบงอย่างเงี้ยคือหัวสมองแบงหมดเลย ว่างเปล่า พลิกผันไปมาเอาแน่นอนไม่ได้สับสนกับตัวเอง เหมือนกับคุณรู้ไหมว่ามฤตยูเนี่ยคล้ายๆงูกินหาง มันหมายถึง infinity คำว่า infinity แปลว่าอะไร เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คือคำว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่ใช่ผีเข้าผีออกนะแต่หมายความว่ามัน มันไม่ใช่คุมดีคุมร้ายแต่มันเป็นประเภทที่แบบว่าคล้ายๆก้ำกึ่งแบบนั้นคือหมายความว่า เอ่อ มันอะไรที่ก็มันไม่เป็นตามคาดหมาย คาดหวังความคิดเรามักจะมีการเปลี่ยนผันอยู่เสมอแต่หมายมันหมายถึงว่าคุณจะอยากรู้มากขึ้นคุณจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นคุณจะ เรียนรู้อะไรใส่ใจมากขึ้นเพราะดาวมฤตยูคือดาววิจัยนะครับดาวค้นคว้าดาววิจัยก็แปลว่าเมื่อเมื่อกลุ่มตัวก็คุณจะหาตัวตน คุณจะต้องหาตัวตนตัวเองให้เจอนะครับในเจ็ดปีนี้ คุณจะหาตัวเองไม่เจอ ประมาณนี้ครับตัวเองชอบอะไรอะไรตอบไม่ได้แต่ก่อนเคยตอบได้อย่างนี้ตอบไม่ได้ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงจากเคยชอบ เอ่อไทป์แบบนี้อยู่ดีเปลี่ยนครับเอ่อบางคนผู้ชายชอบผู้หญิงหวานอยู่ดีชอบผู้หญิงเปรี้ยวขึ้นมาซะงั้นอย่างเงี้ยครับเออดูเซ็กซี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเออกลายเป็นชอบประเภทนั้นคือความชอบเราจะเปลี่ยนแปลงไปอ่าประมาณนี้ครับหลักความคิดเราจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับโอเคประมาณนี้ทีนี้ เอ่อ คนอื่นจะฟังคุณไม่ค่อยรู้เรื่องคุณก็จะฟังคนอื่นก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับประมาณนี้มันจะสื่อสารกันไม่ค่อยลงตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเจ็ดปีเยอะแยะมากมายที่จะต้องพูดได้นะครับยังไงก็ค่อยๆว่ากันไปเนาะในแต่ละเดือนเสียเวลามามากละดาวพุธเข้าสู่กรกฎวันที่สิบสองกรกฎาคมหกห้าเสิร์ชเนี่ยระวังอยู่ในเรือนสังคมแปลว่าระวังสังคมเล่ห์เหลี่ยมมันแหลเก่งดาวพุธอยู่ในเรือนธาตุน้ำเป็นธาตุน้ำเนี่ยแปลว่าไหลลื่นเอาตัวรอดได้เก่งมากสังคมเนี่ยเล่ห์เหลี่ยมเยอะต้องระมัดระวังเขาเรียกว่า สมัยวัยรุ่นเขาเรียกว่าแหลเก่งใช่ไหมแล้วก็เป็นลักษณะของการที่เขาเรียกกะล่อนนะครับ เออดาวพุธเล็งเสาเป็นคู่วางแผนระยะยาวแปลว่าถ้าเรามีการวางแผนได้เพื่อนที่ดีได้สังคมที่ดีมาช่วยเหลือให้เกิดสุภะแปลว่าความสำเร็จโอเค ดังนั้นวางแผนดีๆครับเลือกคนดีๆจำไว้ว่า จะรอดหรือร่วงอยู่ที่การเลือกคนเลือกคนดีมาก็ support เราให้เกิดความเข้มแข็งมั่นคงเห็นอย่างดาวเสาร์เป็นเกษตรในเรือนสุภะ อืม เพราะว่าเขาเป็นคู่สมพลกันเนาะต่อไปดาวพุธมาจากสองเจ้าเรือนคือการเงินกระดุมพระสาชะการเงินวิ่งเข้าหาสังคมเพราะสังคมมันโดดเด่น เราเงินเลยวิ่งเข้าไปหาเขาเราก็จึงต้องเข้าหาสังคมเพื่อให้ได้เงิน อ่า ปุตตะการลงทุนก็แปลว่าคุณจะได้เพื่อนเกอแล้วชวนกันลงหุ้นลงทุนกันเพราะอาทิตย์กับพุธเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะได้คู่วิชาการแปลว่าการเซ็นสัญญาร่วมลงนามกันเล็งเพื่อให้เกิดความสำเร็จ แต่จงจำไว้ว่ามีดีมีเสีย ดีคือการเลือกคนถูกต้องเลือกหุ้นส่วนที่ถูกต้องแหละแล้วก็หมายถึงแฟนด้วยนะครับแล้วก็จะได้คู่อ่ะสุภาพแปลว่าแต่งงานอืมนะครับแต่ มันไม่ได้แปลว่าคือมันเป็นแค่เลิกอะครับเริ่มต้นเนาะ ถ้าเรื่องแต่งงานนะแต่หุ้นส่วนก็อาจจะมีได้เลยนะครับมันไม่ต้องรอเลิกเออแต่ไอ้แต่งงานต้องรอเลิกแต่หุ้นส่วนมันต้องรอเลิกแต่ควรจะดูเลิกไว้หน่อยนะครับ โอเคดาวศุกร์ในการเงินทำได้นะครับตนุกับอริตนุอย่างน้อยแต่อริมันห้ามไม่ได้หรอกครับเพราะว่าตนุอริเนาะเป็นรหัสกรรมของเรานะครับก็แค่ระวัง ให้มากก็แค่นั้นเอง ทีนี้ อย่างที่บอกไปดาวพุธอยู่ในเรือนสาชะเนี่ยมันไม่ควรหรอกเพราะเนื่องจากว่ามันแหลเก่ง มันมีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ แล้วมันอยู่ในเรือนวินาศด้วยอังคารราหูเรือนวินาศเนี่ยก็หลงทิศหลงทางครับ หลงกับไอ้คนนี้แหละเพราะมันเบียนกันนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เบียนกันเลยทำให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นได้จากสังคมภัยสังคมพุธราหูเบียนกันแปลว่าหลอกลวงนะครับและเล็งเสาอีกต่างหากเนี่ยเบียนกันอีกคือเบียนเป็นสามจังหวะเลยเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยมันไม่โอเค รอให้ดาวพุธลงมาก่อนในเรือนพันธุแล้วดีขึ้นนะครับ ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนเมถุนวันที่สิบสี่กรกฎาคมหกห้าในเรือนการเงินดาวศุกร์มาจากตัวตนตนุกระดุมพระแปลว่ามองเห็นช่องทางแล้วเข้าสังคมก็จบก็จะได้ แต่ว่าต้องรอดาวพุธลงมาก่อนเนาะ อริ มาลงเรือนการเงินแปลว่าอุปสรรคปัญหาเรื่องการเงินก็แปลว่า ตัวเราเองนะปัญหามาจากตัวเราเองหรือเราดิ้นรนเพื่อให้ได้มีตังค์นะครับก็จะได้เงินมาแต่จงจำไว้ว่าระมัดระวังต้องพยายามจัดสรรเรื่องของการเงินให้ดีแล้วเงินจะเก็บอยู่เก็บได้เพราะดาวศุกร์ในเรือน เมถุนเนี่ยเป็นธาตุลมธาตุลมแปลว่ากระจัดกระจายดังนั้นเนี่ยหมายถึงการเงินเนี่ยรั่วไหลการเงินไม่คงที่เพราะธาตุลมแปลว่าลมเพลมพัดเอาแน่นอนไม่ได้เรื่องการเงินโอเค ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นเรือนลาภแปลว่าบริหารจัดการแล้วเกิดลาภ อ่าโอเคเงินจะงอกจะเงยนะครับ แก้ได้ไม่ต้องกลัวต่อไปดาวอาทิตย์แต่ต้องทำนะดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนกรกฎนะครับ อ่าสิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้าเป็นมหาจักรกลางเดือนเนี่ย ดาวอาทิตย์ในเรือนสังคมก็แปลว่าบากบั่นเจอคนมากหน้าหลายตาวิ่งเข้ามาหาเยอะแยะมากมายต้องเจอแล้วก็เล็งกับดาวเสาร์คู่ร้อนใจแปลว่า มันวุ่นวายครับ อืม ต้องเดินทาง คือเดินทางแล้วเจอคนเยอะแยะมากมาย แล้วก็โอเค มันจะแก้ได้ ถ้าเราอยู่กับที่มันจะปวดหัววุ่นวายมาก แต่ถ้าเรามีการเดินทางเพราะสุภาพแปลว่าต่างประเทศต่างถิ่น ก็แปลว่าการที่แบบลดความปวดหัว ลดการมีปัญหาด้วยการเดินทาง เจอคนอื่นที่จากถิ่นตัวเองเนี่ยออกไป เพราะการนั่งอยู่กับที่มันมันเบื่อนะครับ มนุษย์เราเนี่ยซ้ำซากมากมันเบื่อ อย่างคุณกิน อย่างเช่นผัดกะเพราทุกวัน นานกันไปประมาณสามเดือน คุณรู้สึกแล้วทุกมือด้วยนะ คุณรู้สึกเบื่อไหม นั่นแหละครับ มันเป็นแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ในทางโหราศาสตร์ก็แปลว่าเปลี่ยนซะบ้างสิ แล้วคุณจะดีขึ้น คุณจะรู้สึกเบื่อน้อยลงนะครับ ก็คือการเดินทางเนาะ เป็นตัวแก้นะ ทีนี้ ดาวที่เป็นมหาจักรมาจากเรือนพันธุ ก็แปลว่าเนี่ยเห็นไหมสังคมกับบ้านแล้วก็ต่างถิ่นเล็งกันเนี่ย แปลว่า ไปเลย ต่างถิ่นอย่าอยู่ที่เดียว อย่าอยู่ที่ถิ่นเดิม อย่าอยู่ที่บ้าน อย่ามัวแต่ติดแงกอยู่ที่บ้านนะครับ ออกไปเจอสังคม ออกไปเจอนอก นอกสังคมไกลๆ ยิ่งเดินทางยิ่งได้โชคลาภ อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะเกษตรในเรือนสุภะแปลว่าต่างถิ่นนะครับ ความมั่นคงอยู่ต่างถิ่น ต้องออกไปเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะ ถ้าออกไปแล้วจะได้ความมั่นคงพูดง่ายๆเนาะ จะมี connection เข้ามานะครับ เพราะมันเป็นคู่พุธกับเสาร์เป็นคู่โครงการไง ต่อไปดาวพุธดวงสุดท้ายนะครับ จะย้ายราศีวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกห้า ค่อนปลายเดือน แหลเก่งเหมือนเดิม สองราศีนี้เป็นราศีที่ดาวพุธอยู่แล้วแหลเก่ง จะอยู่เรือนพันธุดีกว่า เพราะเนื่องจากได้สามตำแหน่ง ดาวพุธได้ตำแหน่งอุจจาวิราช แปลว่า มีอำนาจมากในการพูดในการเจรจา เล็งดาวเกตพูดเยอะพูดมาก เรื่องการงาน ก็แปลว่าย่อยๆ แล้วเกิดแบบเป็นการผ่อนก็ได้นะครับ เนี่ยพุธกับ คือพุธแปลว่าเอกสาร เล็งกับดาวเกตแปลว่าผ่อน เพราะว่ามันแปลว่าย่อย ย่อยให้มันเล็ก ก็แปลว่าหลายๆครั้ง เออ ก็คือการผ่อน ทีนี้ ก็หมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับ เอ่อ เกณฑ์การเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายบ้านนะครับ เออ แต่ว่ามันจะเป็นการผ่อนจ่ายหรือการแบ่งที่ดินขายก็ได้นะครับ ลักษณะนี้ ทีนี้ เอ่อ กรรมะคือการงานที่จะหาเงินมา พอได้เงินมาปุ๊บก็มาลงที่พันธุใช่ไหมครับ คือความมั่นคง ยังไงก็คือการผ่อนจ่าย ทีนี้ดาวพุธเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนคือ การเงินเห็นหรือยัง กระดุมพระพันธุแปลว่าได้เงินจากอสังหา หรือ การที่จะเอาเงินไปซื้ออสังหาก็ได้ เห็นหรือยัง แล้วมีการผ่อนจ่าย เห็นหรือยัง อ่า ปุตตะคือการลงทุนก็คือการได้บ้านนั่นแหละ บ้านใหม่ๆ สังคม อ่า เขาเรียกว่าบ้านใหม่ๆ อสังหาใหม่ๆ การทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้เงินหรือได้เงิน เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเห็นไหมเห็นหรือยังครับอืมกลายเป็นว่านี่ไงมีเกณฑ์จะได้บ้านขายบ้านซื้อบ้านเนาะก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะดังนั้นคนราศีพฤษภและลัคนาพฤษภในเดือนกรกฎาคมนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจดวงชะตาหรือไม่นะครับก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันมีเกษตรเยอะแยะมากมายนะครับมีตัวช่วยอยู่แต่ก็มีข้อเสียบ้างเล็กๆน้อยๆประปรายแต่ส่วนมากจะดีสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ